จากคลิปที่แล้วที่บอกว่ามีสิ่งที่ใหญ่กว่า infinity อยู่ แล้วสิ่งที่ใหญ่กว่า infinity เนี่ยจะใหญ่ขนาดไหนนะ จริงๆแล้วมันอยู่แค่ระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่ง เท่านั้นเอง ถ้าเราเอาจำนวนนับทั้งหมดที่เรามองว่าเป็น infinity มาจับคู่แบบหนึ่งต่อหนึ่งกับจำนวนจริงตั้งแต่ ศูนย์ถึงหนึ่ง แล้ว ดูดีๆนะ Sakaru จะร่ายเวทมนต์สร้างจำนวนใหม่ขึ้นมา อ่า เห็นไหม ตอนนี้เราได้จำนวนใหม่แล้ว จากการที่เราเปลี่ยนเลขโดดบนเลขทศนิยมตามแนวทแยงด้วยหลักการที่ Sakaru ขึ้นให้แล้ว เราจะได้จำนวนใหม่ขึ้นมา ซึ่งจำนวนเนี่ยมันไม่ซ้ำกับจำนวนข้างบนที่โชว์ก่อนหน้าเลย แสดงว่าจำนวนเนี่ยมันเกินกว่า infinity ไปอีก เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ใหญ่กว่า infinity เนี่ยก็คือจำนวนจริงทั้งหมดระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่ง นั่นเอง แต่ว่าวิธีเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าจำนวนจริงระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่ง เนี่ยมันมีขนาดเป็นเท่าไหร่ แล้วทุกๆคนล่ะ คิดว่าจำนวนที่ใหญ่กว่า infinity อย่างจำนวนจริงทั้งหมดระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่ง เนี่ยมันมีขนาดเป็นเท่าไหร่ คอมเมนต์ให้หน่อยนะ